3 ครั้ง 3 ครั้งนี้อย่างแรงนะครับท่านผู้ชม
3 ครั้งนี้อย่างแรงนะครับท่านผู้ชม
Go away.
สวัสดีครับ วันนี้มีของมานำเสนอนะครับ เสียงอาจจะดูชัดไปหน่อยแต่ก็ใช้หูฟังพูดแทนนะครับใช้เวลาอัดเสียง วันนี้เสนอ Foxy แรงดันสูงนะครับ ตัวนี้ดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข้อดีของมันอย่างแรกเลยก็คือมันสามารถ อัดลมเข้าไปในตัวแท้งของมันได้ แล้วก็พ่นออกมาได้ในปริมาณที่เยอะอย่างต่อเนื่องโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดซ้ำหลายๆที กดแค่ 3 ครั้งนี่ เรียกว่าพ่นออกมาได้แบบยาวๆ อันนี้คือท่อใหญ่นะครับ เป็นตัวปั๊มลมนะครับ แล้วต่อมาท่อเล็กจะเป็นท่อตัวดูดน้ำนะครับ ท่อนี้จะเป็นท่อดูดน้ำนะครับ ตัวแท้งตัวนี้จะแอบได้อยู่ประมาณ 350 ml นะครับ เก็บน้ำได้ในปริมาณที่พอสมควร ตัวพลาสติกมันวาวสวยงามมากๆ พลาสติกเป็น PVC นะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงหมุนล็อกได้อย่างง่ายมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการ พ่นของมัน 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 3 ครั้งนี้อย่างแรงนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่พ่นออกมานะครับ ตัวพลาสติกนี่ยังแบนวาวเหมือนเดิมนะครับ ยังสวยงามเหมือนเดิม เงาแวววาวเว็บวับนะครับ ถูกใจจริง พลาสติกแข็งแรงนะครับ ทนทาน ใช้งานได้ดี แนะนำว่าควรมีติดบ้านนะครับ วันนี้เอามาโชว์แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ